รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการไฮไลท์ไทยแลนด์นะครับ ทุกวันจันทร์ครับ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ กับผมออสกิรติเทพทันครับ วันนี้ฮะ ผมเดินตามความฝันครับ ฝันของใครหลาย ๆ คนครับ นี่คือฝันที่ยังลืมตาอยู่ ซึ่งหลาย ๆ คนบอกผมอย่างนั้น นี่คือจังหวัดที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีมาก อากาศดีมากฮะ แล้วคุณผู้ชมดูข้างหลังผมครับ นี่คือผืนป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่อย่างมาก ฝันของใครหลาย ๆ คนที่ผมพูดถึงนี่คือจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ การเดินทางมาไฮไลท์ไทยแลนด์ของเราในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าอบอุ่นอย่างถึงที่สุดครับ เรามีครอบครัวที่เป็นขนาดใหญ่มากนะฮะนี่คือจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แล้ววันนี้รายการของเราได้รับเกียรติครับ เราได้พูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ พร้อมด้วยท่านภริยาครับ ต้อนรับครับ ท่านวิเชียรจันทรโนไทยนะครับ และคุณพัฒทินีพรจันทรโนไทย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็ต้องแนะนำครับท่านนายอำเภอน้ำหนาวครับ ท่านนิธิพัฒน์ผจงวิริยาธรครับ สวัสดีครับท่านครับ และด้านหลังครับพี่อุทัยครับ หัวหน้าอุทยานครับ แล้วก็นี่ทั้งหมดนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมด เดี๋ยวคุยขออนุญาตคุยกับท่านผู้ว่าครับว่า ท่านครับถ้าพูดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ครับ
เที่ยวได้ทั้งปีเลยไหมฮะ
อ๋อแน่นอนฮะเที่ยวได้ทั้งปีฮะจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยคนคิดว่าจะเที่ยวได้เฉพาะหน้าหนาวแต่จริงๆแล้วจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยความที่เป็นเมืองน่าอยู่ ขอเป็นเมืองที่มีความสุขสำหรับผู้อยู่และผู้มาเยือนตามความขวัญของจังหวัดเราสามารถเที่ยวได้ทั้งปีพอมาถึงศรีเทพก็สามารถเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็สวยงามมากนะฮะอันนี้น่าดูแล้ววิ่งเข้ามาในเมืองก็สามารถมา กราบไหว้องค์พระพุทธมหาธรรมราชา
ครับ
ที่เราเรียกว่าพระดำน้ำที่เรานำใช้ไปประกอบพิธีดำน้ำประจำปีนะฮะแล้วนอกจากนั้นบริเวณอำเภอเมืองประมาณสิบกว่ากิโลเมตรจะมีอุทยานแห่งชาติตาดหมอกวิ่งขึ้นมาอีกก็จะเป็นเขาค้อ
อ๋อ ฮะ ครับ
นะครับภูทับเบิกและ
โอ้โหสวยมาก
อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวไม่ว่าจะเป็นแกรนด์แคนยอนถ้ำใหญ่หรือบริเวณบ้านฟองใต้ที่จะขึ้นภูกระดึงอีกจุดหนึ่งของประเทศไทย
ครับ โอ้เพชรบูรณ์เราขึ้นภูกระดึงทางทางนี้
ทางน้ำหนาวนี่ขึ้นแล้วก็ใกล้แล้วก็สวยงามฮะขึ้นเรียกว่าเปิดซิงทางนี้ได้เลยภูกระดึงนะฮะเราไม่ต้องไปรอขึ้นที่
เอ้ ย จังหวัดเลย
จังหวัดเลยครับผม
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
นี่คือวิวที่อยู่ในจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับผู้ชมครับก็รบกวนท่านผู้ว่าท่านภริยาครับเดินขึ้นมาบนเขาเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วก็มาเห็นวิวอย่างที่เราเห็นเนี่ยฮะ
สวยงามมากครับตรงนี้ถ้ำ
สวยงามมาก
จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกถ้ำผาหงนะฮะ
ผาหง ครับ ท่านผู้ว่าครับทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารการกินของเพชรบูรณ์นะ
อาหารการกินนี้ก็เรียกว่าสมบูรณ์แล้วก็ราคาถูกครับเพราะว่าเราเป็นแหล่งที่ผลิตผักผลิตผลไม้ส่งออก ทั่วประเทศฮะ
ฮะ
มะขามหวานเนี่ยเรามีชื่อมากครับโอ้โหสุดยอด
โอ้โหดังสุดๆ
ครับผมอาหารการกินแล้วราคาก็ผมคิดว่าเราผลิตเองวัตถุดิบเราผลิตเองเพราะฉะนั้นราคาย่อมเยาที่สุด
อืม
นักท่องเที่ยวมาที่พักก็ที่พักมีทุกระดับฮะ
อืม ครับ
จะเป็นที่พักแบบที่ท่านต้องการความสะดวกสบายโรงแรมหรูๆแล้วก็มี
อืม
ที่พักแบบรีสอร์ทใกล้ชิดธรรมชาติก็มากมายนะครับแล้วก็กางเต็นท์สามารถกางเต็นท์ได้ทุกจุดอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวก็กางเต็นท์ได้
อืม ครับ
นะครับโดยเฉพาะน้ำหนาวเนี่ยผักปลอดสารพิษนี่ดังมากนะคุณอ้อนะครับ
แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป
สนับสนุนโดยโรงแรมภูวนาลีรีสอร์ทเขาใหญ่ อบอุ่น ร่มรื่น เอกลักษณ์ไทย
และมันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my one life.
วัยรุ่นใช้ชีวิตให้มันมัวแต่คิดอย่างเดียวไม่ได้อะไรเดี๋ยวก็หมดวัน
ทีนี้เวลามาต้องคุยกับท่านนายอำเภอหน่อยของฟงของฝากเป็นยังไงครับท่านนายอำเภอครับเวลามาที่เนี่ย
ครับโอท็อปที่ที่มีชื่อเสียงของอำเภอน้ำหนาวนะครับก็คือข้าวหลาม ซึ่งข้าวหลามของอำเภอน้ำหนาวจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะฮะมีทั้งกระบอกเล็กๆนะฮะ กระบอกใหญ่ก็มี
ครับ
นะฮะเนื้อสำหรับข้าวเหนียวที่ใช้ก็เป็นข้าวไร่นะฮะ
อ๋อ
มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำสีแดงเนี่ย
และเรื่องของผลิตภัณฑ์อื่นๆล่ะครับ
ก็จะเป็นสินค้าจากไหมพรมที่ว่ามีชื่อเสียงหน่อยนะฮะ
ครับ
ทั้งหมวกไหมพรมทั้งของเด็กทั้งของผู้ใหญ่มีสมุนไพรทำเป็นผงอย่างขิงผงนะฮะเป็นเครื่องดื่มที่สามารถบำรุงสุขภาพได้ดีนะครับ
นะครับท้ายนี้ครับเดี๋ยวผมจะต้องรบกวนท่านผู้ว่าครับ เรียนเชิญคุณผู้ชมมาเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ครับก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านครับว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นี่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายจริงๆแล้วสามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์หรือท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแล้วก็อย่าลืมฮะเขาค้อทับเบิกน้ำหนาวนี่สวยงามนะฮะฤดูหนาวก็สวยอีกแบบหนึ่งฤดูฝนก็อีกรูปแบบหนึ่งฤดูแล้งก็อีกรูปแบบหนึ่งและที่สำคัญในช่วงฤดูแล้งเนี่ยคุณอ้อฮะแล้วผู้ชมครับที่อื่นเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอากาศจะไม่ค่อยดีเพราะว่ามีการเผาไร่เผาป่า
ร้อน ควันจะเยอะ
ควันจะเยอะแต่พี่เพชรบูรณ์นี้เป็นจังหวัดเดียวที่ไม่มีปัญหาเรื่องหมอกควันนะผมคิดว่าพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เราเป็นคนมีน้ำใจเรารอรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในทุกเดือนทุกเวลาที่ท่านมาครับพวกเราจะรอครับ
ครับผม ห้ามพลาดเด็ดขาดครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพร้อมด้วยท่านภริยาครับท่านวิเชียรจันทรโนไทยนะครับและคุณณัฐินีพรจันทรโนไทยกราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอน้ำหนาวด้วยนะฮะขอบคุณพี่อุทัยด้วยครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับดูแลแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับเอาละจากนี้ครับ เดินทางกันต่อครับไฮไลท์ของเพชรบูรณ์ รอเรา Unseen ครับคุณผู้ชมครับนี่คือ unseen ที่อยู่ในเขตน้ำหนาวเลยครับผมมาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วผมมาที่หลังวัดโคกมนฮะคุณผู้ชมครับสิ่งที่เห็นคือตรงนี้นะฮะนี่คือการยุบตัวของเปลือกโลกครับทำให้เกิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ฮะโอ้โหเรียกว่าเราเราเรียกกันว่าเป็นแกรนด์แคนยอนเลยนะฮะคุณผู้ชมครับจากมุมนี้นะฮะเราก็จะเห็นทั้งหมดเลยครับ ในแผงของหน้าผาทั้งหมดเนี่ยฮะจะเป็นน้ำเนี่ย น้ำออกมาจากชั้นหินเลยนะฮะแล้วตกลงไปข้างล่างครับเสียงจะกังวานกึกก้องตลอดเวลาเลยฮะตรงบริเวณนี้จะสวยมากฮะคุณผู้ชมครับนี่คือที่สุดครับนี่คือที่สุดของ unseen น้ำหนาวฮะวันนี้ผมพามาเลยนะคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ นี่คือแกรนด์แคนยอนโคกมน การมาน้ำหนาวนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่เราจะต้องได้นอกเหนือจากที่อากาศที่ดีที่สุดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราต้องได้เรื่องของสุขภาพกับอาหารการกินที่ดีที่สุดครับผมขออนุญาตแนะนำครับนี่คือสวนเนินไผ่ครับนี่คือเป็นการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนะครับคุณผู้ชมครับไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้นไม่ได้เป็นการปลูกผักบนพื้นดินครับข้างล่างจะเป็นน้ำระบบไหลเวียนฮะและจะมีระบบแร่ธาตุเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยผักเหล่านี้จะเจริญเติบโตผ่านแร่ธาตุต่างๆนานาแล้วก็จะไม่มีเรื่องของแมลงแมลงใดๆทั้งสิ้นครับและผักที่นี่นะฮะของสวนเนินไผ่เนี่ยครับคุณผู้ชมครับจะเป็นผักที่เป็นผักสลัด เช่น red oak green oak butterhead เนี่ยเหล่านี้ทั้งหมดนี่คือผักสลัดที่เรากินกันทั้งหมดอย่างที่ผมเห็นทั้งหมดเนี่ยฮะโอ้โหเรียกว่าที่นี่เป็นที่สุดของผักปลอดสารพิษ สลัด lover ห้ามพลาดครับสวนเนินไผ่ครับผักไฮโดรโปนิกครับ
ต้องเข้าที่ใจอยาก ชีวิตที่เป็นตัวเองก็รู้ว่ามันยาก แต่มันต้องค ลองสักครั้ง ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา
อันนี้จะให้ดูเป็นเป็นแบบเป็นแปลงเด็กๆนะคุณผู้ชมครับผมก็ถามเขาว่าแล้วมันจะไม่มีแมลงได้ยังไงอ๋อโดยตัวแมลงเนี่ยจะไม่ยุ่งกับพวกพืชเรื่องของพืชผักสลัดอยู่แล้วฮะแต่ถ้ามีที่นี่เขาจะใช้เป็นจุลินทรีย์ครับเป็นธรรมชาติในการดูแลเรื่องของแมลงซึ่งปีหนึ่งใช้นิดเดียวเองช่วงรอยต่อฤดูเพราะฉะนั้นที่นี่ก็คลีนครับสบายๆเลย ปลอดสารพิษแน่นอนครับ
ชีวิตมันเป็นของเรา
เจ๊
สวัสดีครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ พบเจอกับผมเอฟธัญนพใน Bangkok at School นะครับ ที่จะมานำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายเกี่ยวกับการศึกษา และการเรียนรู้ของน้องๆนักเรียน ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ และวันนี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกับโครงการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนไทยขึ้นมาครับ และวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามรายละเอียดของโครงการนี้ รวมถึงเราจะไปดูทุก ๆ กิจกรรมที่เด็กนักเรียนที่นี่เขาทำกันครับ แต่ว่าโรงเรียนนี้คือโรงเรียนอะไร เดี๋ยวตามผมไปกันเลยครับพวกเราลุย เอ้ นะครับผอครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าลำแขกครับท่านผอนิทัศน์รักไทยครับผอคนเก่งของน้องๆนักเรียนที่นี่นะครับซึ่งท่านได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญ จากคุณลุงผู้ว่าใจดีนะครับให้มาสานต่อโครงการดีๆที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักในวันนี้นั่นเองครับสวัสดีครับผอครับ
สวัสดีครับ
ครับแหมผอนะครับก่อนอื่นต้องบอกกันเลยว่าที่โรงเรียนนี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับร่มรื่นทีเดียวนะครับผอครับอยากให้ผอกล่าวถึงวัตถุประสงค์นะครับที่ทางโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการสหกรณ์ในโรงเรียนตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหน่อยครับ
ครับโครงการสหกรณ์นะครับเป็นโครงการหนึ่งนะครับของโครงการเสริมสร้าง
ครับ
ศักยภาพของเด็กและเยาวชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับของตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องๆหนูๆนะครับเด็กๆและเยาวชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ ครับหากเด็กๆเข้ามาเข้าร่วมโครงการนี้นะครับเด็กๆเขาจะได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
เข้ามาร่วมโครงการนี้นะครับนอกจากที่จะรับผลประโยชน์จากสหกรณ์เป็นเงินปันผลนะครับนักเรียนก็จะมีประสบการณ์
ครับ ครับ
นะที่สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ครับ
นะครับในอนาคตต่อไปนักเรียนอาจจะสร้างอาชีพด้วยตนเองได้โดยเฉพาะโครงการสหกรณ์นี้นะครับเป็นเป็นพื้นฐาน
ครับ
นะครับด้านประชาธิปไตยให้แก่นักเรียนด้วย
ครับผมแหมวันนี้นะครับขอบคุณผอมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำโครงการดีๆนะครับให้ผมและคุณผู้ชมได้รู้จักมากขึ้นและที่สำคัญเด็กๆก็สามารถนำข้อดีของโครงการนี้นะครับไปต่อยอดไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยขอบคุณมากเลยนะครับผอ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับเราได้ฟังเสียงของผอไปแล้วนะครับต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กๆที่เขาเข้าร่วมโครงการนี้ครับไปดูกันว่าเขาสามารถนำองค์ความรู้ของโครงการนี้นะครับไปต่อยอดไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรกันบ้างครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาพิสูจน์กันครับว่าน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนสุเหร่าลำแขกนะครับเขาจะเก่งในเรื่องของการบริหารจัดการสหกรณ์ขนาดไหนนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับน้องมนแล้วครับสวัสดีครับน้องมนครับ
สวัสดีค่ะพี่เอฟ
โอ้โหนี่เจ้าถิ่นเลยนะตอนนี้เรามาอยู่ในสหกรณ์ใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าหน้าที่ของน้องมนในสหกรณ์มีอะไรบ้างครับ
อ่าก่อนอื่นขอบอกบริบทนะคะ คือหน้าที่ของหนูเนี่ยเป็นประธานนะคะ
อืม
จัดการประชุมนะคะ
อื
แล้วแบ่งหน้าที่นะคะของคณะกรรมการสหกรณ์เนี่ยให้ทำหน้าที่อย่างเป็นระบบ
ม
โดยจะแบ่งเกณฑ์การชำนาญของแต่ละคนเนี่ย
อ๋อ ว่าใครถนัดในเรื่องของอะไร
ว่าการชำนาญในเรื่องของไหนนะคะ
ครับแล้วใช้เวลาในการมามาดูแลบริหารจัดการงานสหกรณ์ยังไงนอกเหนือจากเวลาเรียนหรือว่าใช้เวลาตอนพักเที่ยงหรือตอนเย็นหลังเลิกเรียนครับ
ค่ะก็จะเป็นช่วงพักเที่ยงจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าพักเที่ยงเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของนักเรียนทั้งหมดที่จะมาซื้อของซื้ออะไรพวกนี้เพื่อไปทานกัน
อืม อืม อื
กับกลุ่มเพื่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด
ม อืมฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วก็สนใจอยากจะมาเรียนรู้งานบริหารจัดการสหกรณ์หรือว่ามีแนวความคิดที่อยากจะเอางานสหกรณ์เข้าไปใช้ในโรงเรียนหรือว่าในบ้านหรือว่าในชุมชนเชิญครับ
ค่ะก็ขออื่นขอขอบคุณทางกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ได้มีโครงการอย่างนี้นะคะ ก็ขอฝากน้องๆหลายๆโรงเรียนนะคะ ก็โรงเรียนต้นแบบของเราเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใช้ในหลาย ๆ โรงเรียนได้นะคะ สามารถนำหลักการเนี่ยไปใช้ได้นะคะ ซึ่งไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกฎของโรงเรียนนี้อย่างเดียวนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นกัน ก็อีกอย่างหนึ่งขอจะฝากไว้คืออย่าละทิ้งนะคะ สิ่งที่เป็นความสำคัญของสหกรณ์อย่างเช่นว่าคำว่าสหกรณ์เนี่ยไม่ใช่มีแค่ความสำคัญเล็ก ๆ แต่มีความหมายที่กว้างออกไปอีกนะคะโปรดเห็นความสำคัญของสหกรณ์ด้วยถึงแม้จะเป็นแค่โครงการเล็กๆ ในอันนี้ก็ขอขอบคุณโครงการดีๆอย่างนี้ด้วยค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มาเจอกับน้องซันมาแล้วนะครับและสถานที่ที่เรานัดกันตอนนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าจะมีสถานที่สวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้อยู่ในโรงเรียนนะครับสวัสดีครับน้องซันมาครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหตอนนี้ตอนนี้เรานั่งอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาของโรงเรียนค่ะ
ครับ
มีปลานิลปลาดุก ปลาทับทิมปลาแรดค่ะ
อ่าเยอะไหมประมาณสักกี่ตัว
มีในนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยตัว
แล้วทีนี้ในส่วนของการดูแลปลาล่ะมีการดูแลปลายังไงบ้างครับ
ก็มีการจัดเวรของนักเรียนเนี่ยก็ให้อาหารปลาค่ะ พอเวลาปลาโตเต็มที่แล้วก็จะมีการวิทย์บ่อปลาแล้วก็เอา
อืม
เอาปลาไปให้กับทางโรงเรียนแล้วก็ไปจำหน่ายที่ตลาดส่วนที่
อ๋อ ก็มีรายได้เข้ามาสู่มาสู่นักเรียนด้วย
ค่ะ ค่ะหลักการของเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นการแบ่งพื้นที่ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับปลูกข้าวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นการขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็
อือฮึเป็น หกสิบ แล้วนะ
ค่ะแล้วก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับปลูกผักปลูกผักไว้รับประทานนะคะแล้วก็อีก
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยอันนี้ก็คือสร้างเป็นแบบจำลองค่ะ
เป็นเรือนตรงนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะแล้วก็เลี้ยงสัตว์อยู่ภายในสิบเปอร์เซ็นต์
เสริมด้วย วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณครับ
รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้
คุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะกับหลงเสน่ห์เมืองแปดริ้วค่ะถ้าพูดถึงฉะเชิงเทราหรือว่าแปดริ้วเนี่ยนะคะก็เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางซึ่งมีประวัติความเป็นมาที่เก่าแก่แล้วนะคะและที่นี่ก็มีชื่อเสียงอย่างมากเลยล่ะค่ะเรื่องของมะม่วงคุณภาพดีด้วยรสชาติที่หวานหอมแล้วก็เนื้อนุ่มจากการรวมตัวของเกษตรกรจนเกิดเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงเมืองแปดริ้วทำให้เกิดความเข้มแข็งในการสร้างสรรค์ผลิตผลมะม่วงให้ได้คุณภาพตรงความต้องการของตลาดณเวลานี้นะคะพันธุ์ที่นิยมรับประทานในกลุ่มของมะม่วงสุกก็คงหนีไม่พ้นน้ำดอกไม้ที่ยังคงครองแชมป์ขายดีทั้งภายในประเทศแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วยมีเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์ทั้งความหอมหวานสมกับชื่อน้ำดอกไม้แหละค่ะและถ้าหากเป็นมะม่วงดิบก็มีหลายสายพันธุ์นะคะแต่ที่ส่งออกมากก็คือเขียวเสวยที่มีทั้งความมันและก็กรอบของเนื้อมะม่วงซึ่งเป็นพันธุ์ที่มียอดการส่งไปขายที่ประเทศเวียดนามในแต่ละปีนับว่าไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะซึ่งจากความเข้มแข็งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงเมืองแปดริ้วนี่เองจึงทำให้มะม่วงสายพันธุ์ยอดนิยมต่างๆที่เคยห่างหายไปจากตลาดกำลังจะกลับคืนสู่ผู้บริโภคให้ได้ลิ้มลองรสชาติที่หอมหวานและประทับใจกันค่ะบรรยายความอร่อยมาขนาดนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยค่ะกับงานมหกรรมมะม่วงแปดริ้วครั้งที่เก้าจัดที่ลานแสดงกิจกรรมชั้น สาม ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง เก้า มีนาคมนี้ค่ะงานนี้รับรองได้เลยว่าคนที่รักมะม่วงได้จุใจกับการชิมมะม่วงนานาพันธุ์แน่นอนแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆมากมายรอคุณผู้ชมอยู่นะคะ
ยังไม่จบนะฮะ สัปดาห์หน้าต้องติดตามสำหรับ Highlight Thailand ครับ ผมยังคงจะเที่ยวในเพชรบูรณ์ต่อ แนะนำสถานที่สำคัญให้คุณผู้ชมได้เห็นต้องติดตามครับ แต่คืนนี้ผมขออนุญาตพักที่นี่ฮะ การกมลโฮมสเตย์ครับ เจ้าของน่ารักมาก บ้านน่ารักมากครับ อยู่กันแบบสบายๆกับอากาศแบบนี้ครับ มีความสุขครับ เอาละขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Highlight Thailand ครับ วันนี้ขออนุญาตพักก่อนนะครับ สวัสดีครับ